สวัสดีครับ วันนี้มา ดูกันว่า เวลาผมเก็บไฮไลท์ผมเก็บไง ไป คาบี้ครับ โอเค ก็คือส่วนใหญ่ที่ผมจะเล่นเนี่ยเป็น SKS กับนี่เลย Desert คลิปแล้วผมเอาไป SKS ไป2กระบอก แต่ผมว่ากระบอกเดียวก็พอ อุ้ย เผลอตั้งโคโน่ ก็คือ ก็นั่นแหละ เล่นปกตินั่นแหละ บางทีอาจจะแบบกดไม่ตรง กดไม่โดนแบบเล่นบ้างเนี่ย อย่างเงี้ย ปกตินะ ขอเพิ่มเสียงแป๊บนึง <laughs> โทษโทษนั่นแหละ อาการผู้เล่นก็ปกตินั่นแหละครับ ไอ้พวกแบบช็อตที่หามาก็แบบพยายามไปคัดมาแล้วนะ <laughs> มันก็มีแค่นั้นน่ะ <laughs> เห็นไหม ว่าแบบเวลาหาไฮไลท์ไปก็เป็นการอัพเลเวลตัวเองไปเลย เฮ้ย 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 เอ้า อะไรวะ อย่างนี้อีกแล้ว ท่านผู้ชมน่าจะเจอกันบ่อย ยิงไปขึ้น 7272 อ่ะ แต่ว่าไม่ตาย มันต้องงี้สิ อุ้ย ปึ๊บ นั่นแหละ ก็ อุ้ย โอ้โอ้โห ทั้งหน้าทั้งหลัง เฮ้ย เครียดอย่างนี้ก็ต้อง <laughs> ต่อ เวลาเก็บเนี่ยก็ต้องเก็บแบบใจเย็นนะครับ แล้วก็พยายามแบบวิ่งแบบเร็วๆ แบบทำตัว active ตลอดเวลาครับ พอเจอก็นั่งปุ๊บเนี่ยทำตัวแบบไฮไลท์อ่ะ ทำตัวแบบไฮไลท์อ่ะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ พูดง่ายก็คือ ทำตัวเหมือนคอมอะครับแบบเล่นเล่นแบบพิ้วๆทำตัวเหมือนคอมนั่นแหละ นั่นแหละ ยิงไม่โดนก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ ยิงนะ ไฮไลท์อัดตัวก็ได้นะเอาจริงนะ ไฮไลท์มันไม่ได้ fix ว่าแบบ ต้องหัวทุกครั้ง เอาคาวบี้ไปเผื่อเครียด ก็คือไฮไลท์ของผมเนี่ยก็คือแบบ ว่าเป็นแบบช็อตเด็ดประจำเกมอะไรเงี้ย แบบไม่ต้องแบบ ยิงนัดเดียวต้องหัว แบบดึงไม่ขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเอาเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ เอา อะไรวะหลุดเหรอ อะไรวะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เอ้า อย่างเงี้ยตายแน่ๆอย่างนั้นตายแน่ๆบุญอย่างเงี้ยไม่ตายอย่างเงี้ยไม่ตายเอ้ยเอาไม่อยู่แล้ว อู้ อุ้ยเกือบตาย เออ อุ้ยไม่โดนอุ้ยมันยังไม่โดนมันยังไม่โดน <laughs> นั่นแหละ ความตื่นเต้นมันอยู่ตรงนี้ส่วนช็อตที่ตายแล้วก็เราก็ไปคัดออก โอ้โห SKS โดน nerf ปะเนี่ย ระยะจูบ ปึ้มนั่นแหละ สโคปบ้างนะ ไม่ใช่แบบ ไฮไลท์ของผมก็คือแบบ เป็นแบบ เป็นช็อตเด็ดเป็น gameplay ที่รู้สึกว่า มันดี อะไรประมาณนั้นอะ ปึ้ม ปึ้ม อุ้ยกดผิด กดผิด ส่วนความเร็วความไวเนี่ยผมว่า200ก็โอเคนะแต่บางทีแบบ ผมหันตัดเร็วๆอ่ะแล้วแบบมันเลยอ่ะแบบอย่างเงี้ยเห็นไหม แบบมันก็จะกะไม่ถูกมันก็จะยืนเอ๋อ มันก็จะยืนเอ๋อ มาแบบตัดหมุนเร็วๆแบบปึ้ม ปึ้ม ปึ้ม เวลานั่งผมรู้สึกว่ามันจะ ขึ้นง่ายกว่านะ เอา เฮ้ย เออ ไอ้พวกปืนหัวนัดเดียวอ่ะไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยช็อตแรกมันจะดึงไม่ขึ้น ไม่ต้อง พอยิงไปมันจะรัวรัวรัวไปใช่ไหมมันก็แบบยิงต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆซึ่งความจริงอ่ะมันเป็นปืนยิงทีละนัด แต่ว่า มันดันทำเป็น full auto ก็คือแบบปกติมันต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบกดทีละนัดแต่ว่าไอเนี้ยมันกดแช่ไปแล้วคือมันยิงออกมาเองเพราะฉะนั้นเราก็ลากขึ้นแบบปืนลูดได้เลย ลากขึ้นแบบ AR ได้เลย ลากแบบลากขึ้นไปเลยอ่ะ ค่อยๆลากขึ้นนะเพราะถ้าลากสุดไปเลยมันสุดขอบจอแล้วมันลากต่อไม่ได้แล้วทางมันจะตัน ไอ้ Desert Eagle ก็เหมือนกัน แบบปิ้งปิ้งขึ้นไปเลย ปิ้ง <laughs> แต่เราอาจจะไม่เร็วเท่าเขาที่แบบ ปึ๊บเดียวอ่ะ เอื้อ บึ๊บ บึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย ลากขึ้นไปอ่ะลากขึ้นค่อยๆลากขึ้นไป เห็นไหม แล้วเป้ามันจะขึ้นไปเองแล้วถ้ามันโดนหัวพอดีเป๊ะอ่ะนั่นแหละ เห็นไหม โอ้ อย่าลืมวางเป้าไปที่อก หรือบางทีก็วางให้มันล็อก เฮ้ยอ๋อโอเคโอเค <laughs> นั่นแหละประมาณนี้ Desert Eagle อาจจะทำไม่ค่อยได้ Desert Eagle อาจจะแบบทำยากนิดนึงเพราะว่า ปืนมันดึงง่ายอยู่แล้ว แต่ก็ทำได้เหมือนกันนั่นแหละ เห็นไหม ให้เป้ามันดูดดูดอะ ให้เป้ามันดูดดูดหน่อย มันมี aim assist มันไม่เชิง aim มันไม่เชิง aim assist หรอก aim assist เนี่ยก็คือแบบ aim assist ก็คือเดี๋ยวนะ คาบี้ อร่อย aim assist ก็คือเชิงแบบว่า อย่างสมมุติว่า มีศัตรูวิ่งผ่านหน้าจอเราเนี้ยเรายืนอยู่เฉยๆใช่ไหมมี ถ้าไม่มี aim assist เนี่ยศัตรูวิ่งผ่านไปเป้าเราก็จะไม่ตามแต่ถ้ามีศัตรูวิ่งผ่านก็คือเป้าตาม ตามไปอย่างเงี้ย แต่ว่า aim assist มันจะมีขอบเขตของมันอยู่ สมมติว่ามันกลางเฉพาะแบบ ในขอบที่กำหนดอะถ้าสมมติว่าศัตรูมันขยับเข้ามามันก็จะล็อกปื๊บ แล้วพอมันหลุดออกจากกรอบนั้นนะมันก็จะหยุดอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเนี้ยมันไม่ใช่ aim assist มันคือ aim lock ครับ เห็นไหมเห็นไหม ก็คือถ้าเป้าแดงอะแล้วกดยิงใช่ไหม เป้ามันจะกอตามให้เลย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงทุกคน เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงกันทุกคน เราสามารถเอาฝาท่อระบายน้ำมาชุบแป้งทอดได้ <laughs> แล้วก็เป็นคำคม แบบคำคมกินคาร์บี้ขยี้หัวใจ แล้วก็ เราจะมาลองทำกันนะครับ เมื่อเอาฝาท่อระบายน้ำมาทอด มาชุบแป้งทอด มันจะกินได้หรือเปล่า โฮ้ย มันเป็นไปได้ครับทุกคน เราสามารถเอาฝาท่อระบายน้ำมาชุบแป้งทอดกินได้ แล้วมันกินได้ด้วย อร่อยมากเลย ทุกคนลองเอาพริกป่นไปโรยนะ โอ้โห นั่นแหละ พูดเหมือนเคยกิน เคยกินไหม ไม่ <laughs> เออ ดึงไม่ขึ้นเลยทุกคน เออ อือ อือ อุ้ย มาอยู่นะ มาอยู่นะ โอ้ พรีเมียมช็อต อุ้ย ข้างบน ข้างบน โอ้โอ้ <laughs> ฟังเสียงนะ เสียงดังฟังชัด <laughs> เก็บทีละช็อตอะ อัดๆ ไปอะ แล้วก็เอาไปตัดออก นั่นแหละ เอ้า หายไปไหนอะ โอ้ย ผี โอ้ ตกใจหมด เออ <laughs> นั่นแหละ นั่งอัดไปเดี๋ยวก็ได้ โอเค นั่นแหละ วู้